กินหยัง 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 หึ กินหยัง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าแล้วพี่น้อง สาวหม่องสิพาอั่น กู อั่น หอมแบ่ง มันสิอั่นใบหล่นเบิดแล้วจ้า ปลูกไว้ตั้งกะแต่โดนแล้ว กูหอมแบ่งหรือว่าอั่นบ้านสาวหม่องเอิ้นผักบัวเลยพี่น้องนี่ นี่ มันหัวส่ำนี้ละบ่ใหญ่ดอกยามเนี่ยพี่น้องจ๋า อั่น เพราะว่าเราต้องกู้ก่อน เพราะว่าเอาไว้ถ้าปลูกหน้าหนาว ไปเรามากู้กันเลย กู้ไว้ถ้าปลูก แต่ว่าอั่นผักบัวหมู่นี้ปลูกได้ตลอดเดะพี่น้องจ๋า อั่น มันบ่เป็นหยังเป็น บ่คือผักบัวแดง หรือว่าหอมแดงของเรานั่นน่ะ ปลูกได้ทุกยาม สมชื่อผักบัวเลยอยู่ มันเลยเลยไปเลยนะจ้ะ มื้อวานนี้ฝนตก รกง่าย ปลูกไว้บ่ค่อยได้รดน้ำดอกพี่น้อง อั่น คาแต่ยากสามข้าวอยู่ ถ้าบ่สามข้าวก็สิได้ อั่น มีเวลาเฮ็ดอยู่ แต่สามข้าวบ่แล้วจักเทื่อ เพราะว่าหว่านงอย ฝนมาแต่หัวปีฝนดี สาวหม่องคิดว่าน้ำมันสิท่วมเนาะ ก็เลยหว่านก่อนเขา หว่านก่อนหมู่ก่อนบานเขา บัดนี้ข้าวก็ใหญ่บัดนี้ เปล่งน้ำใส่ติดเหมียงพอดี นาสาวหม่องติดเหมียงก็โชคดีอยู่พี่น้องได้มีน้ำใส่ข้าว มีพี่น้องมาหาก็พอได้ให้กินจ้ะ พี่น้องมาบ้านมาหยังจั่งซี้ เราก็ได้ให้พี่น้องไปอยู่ไปกิน ปลูกไว้ยามหน้าหนาวยามปีใหม่เพิ่นมาหา เพิ่นเอาของอยู่ของกินมาให้ เราก็บ่มีหยังให้เพิ่น เราก็เอาผักบั่วให้ เพราะว่า อั่น แลกเปลี่ยนกันเนาะ เพราะว่าพี่น้องที่มาหาบ้านเพิ่นเป็นดินทรายนะพี่น้อง ทรายแบบทรายทรายน่ะ ปลูกหยังบ่ค่อยงาม นี่ หัวก็พอใช้ได้อยู่พี่น้องยามนี้เนาะ ก็บ่ถือว่าใหญ่แล้วก็บ่น้อย พอดี ปลูกหอมแบ่งก็สร้างรายได้ดีคือกันพี่น้อง อั่น ผู้ลางคนบ่มีเราก็ขายไป แพงอยู่เด้อยามนี้ โลห้าสิบ หอมแบ่งมันสิแพงอยู่ แพงกว่าหอมแดงพี่น้อง แต่หอมแดงช่วงนี้ก็แพงคือกัน ราคาเท่ากัน กิโลห้าสิบ แต่ว่าถ้าหน้าหนาวนี่ อั่น เขาเจ้าก็ปลูกได้ซุผู้ซุคนเนาะ มันมัก ก็ขาย อั่น สี่โลร้อยแหน่ ห้าโลร้อยแหน่ ก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ หอมแดง แต่ยามนี้ก็แพงอยู่พี่น้อง เพราะว่าบ่ค่อยมีคนปลูก ปลูกได้ก็หัวบ่ใหญ่ สาวหม่องปลูกบ่ได้ใส่ยาดอกจ้า ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ใส่แต่ฝุ่นขี้งัว ปลูกทิ้งปลูกทุ่มแบบธรรมชาติเลย ก็ปลูกไว้ท่าแนว เราบ่ต้องเอาหัวใหญ่พี่น้อง เอาหัวใหญ่หลายเวลาเราไปปลูก มันก็แตกหลาย มันก็สิแตกเหง้าหลาย บัดนี้ก็สิหัวบ่ใหญ่ เราบ่ชนะตอออก อื้อ นี่พี่น้อง ลาง ลาง ลางอันก็หัวใหญ่ ลางอันก็หัวน้อย มันเริ่มเป็นเชื้อราแล้วแหมจ้า นี่ พี่น้องเห็นบ่ เป็นขาวขาว เป็นเชื้อราออกขาวขาวแหน่ เพราะว่าปลูกธรรมชาติอีหลีบ่ได้ใส่ยา อื้อ สาวหม่องรกขาด เลิกอยู่เลิก คิดฮอดยามเก็บเห็ดหลายพี่น้อง นี่ ปลูกผัก คือเก็บเห็ดปวกไปจั่งซี้ล่ะ จกเอา หลกไวบ่ได้ ถ้าหลกไวนี่ขาด คองแต่จิขาด น่ะ เห็นบ่สาวหม่องว่าบ่ทันได้ขาดคำเลย มันเสาะ หัวส่ำนี้แล้วพี่น้อง พอดีอยู่ บ่น้อยบ่ใหญ่ ปลูกบ้านบ้านเรา ปลูกแบบบ้านบ้าน หอมแบ่งก็หัวส่ำนี้ละเนาะ เราปลูก ปลูกทิ้งปลูกทุ่ม ปลูกบ่ค่อยได้ดูแลปานใด เราปลูกเราก็ขาย มีรายได้ไป รายได้เสริม ถ้าเราบ่ขายเราก็ไว้ท่าอยู่ท่ากินพี่น้อง เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นอยู่ตลาดนี่ก็ โอ้ เราก็แพงเติบอยู่ เราปลูกกินเองปลอดภัยสุดซุมื้อนี้ เราซื้อเพิ่นจักเพิ่นเขาสิใส่อิหยังแหน่เนาะซุมื้อนี้ เราก็บ่รู้นำเขา หัวส่ำนี้ก็โอเคอยู่พี่น้องนี่ ถ้า ถ้าได้หัวส่ำนี้เราเอาไปปลูกนี่มันก็สิพอดี เวลาหน้าหนาวมันก็สิแตกกอพอดี แตกกอพอดีแล้วก็หัวใหญ่ต้นงาม แต่ช่วงนี้มันก็อากาศมันร้อนเนาะพี่น้อง ร้อนร้อน มื้อวานนี่ร้อนคักอีหลี ร้อนคักร้อนแน่ อิหยังร้อนปานนั้นน่ะ ซัมพอฝนมันตกนั่นตั่วมื้อวานเนี่ย ร้อนแบบร้อนไหม้ไหม้นะพี่น้อง สาวหม่องลงสามข้าวปะโถมซั้นดอก ปานน้ำต้มเนาะในไร่นา น้ำต้มชัดชัดตัวเนี่ยซั้นว่า มันร้อนคักอีหลีเนาะ ซัมพอฝนร่ำลงมา อยากให้ตกอีกอยู่พี่น้อง ข่าวฝนก็ว่าสิเบิดฝนแล้ว อั่น ตอนล่าง ภาคอีสานตอนล่าง แต่ว่าก็มี อั่น บุรีรัมย์อยู่เดะ สาวหม่องเบิ่งข่าวน่ะ กู้ไปกู้มาก็สิเสร็จ พาพี่น้องกู้จนแล้วพู้นตั่วหนิ มันหนานบ่ใหญ่ สาวหม่องปลูกหนานน้อยน้อย หลายหนานอยู่ เพราะว่าหนานหนึ่งก็ปลูกหลังเขานี่พี่น้อง อยู่ใกล้ใกล้กันนี่จ้านี่ อันนี้ปลูกใหม่นี่ หมู่นี้ปลูกใหม่ บ่ทันได้ใหญ่ เพราะว่าปลูกหลายหุ่น อันนี้ปลูกก่อนเขาตั้งแต่ อั่น ขุดสร้างได้อันนั้นพู้นน่ะพี่น้อง ขุดสร้างได้ใหม่ใหม่พู้นน่ะ นี่ขุดสระหน่วยนี้ล่ะ ที่สาวหม่องถ่ายลงคลิปแต่เก่า อั่น สำหรับพี่น้องท่านใดติดตามสาวหม่องเนาะ ก็สิเห็นสาวหม่อง อั่น ถ่ายรถแมคโครขุดสระอยู่ เฮ็ดการเกษตรอยู่ทุ่งอยู่ท่า สาวหม่องก็ถ่ายบ้านบ้านเกี่ยวกับการเกษตรนี่ล่ะพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าอั่นถ้ายามเก็บเห็ดสาวหม่องก็สิไปถ่ายเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งนะ แต่ว่ายามบ่ได้เก็บเห็ดแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านบ้านหาอยู่หากินถ่ายแบบอันนั้นอันนี้ให้พี่น้องเบิ่ง ชีวิตบ้านบ้านถ่ายแบบอีสานนี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตแบบอีสาน ชีวิตแบบสไตล์บ้านสาวหม่อง มาหลกเอาไปแจ่วป่นเด้อพี่น้องนี่ แจ่วป่นแซ่บแซ่บเดะ ยำหัวมันกรอบโลด แก้หวัด กินกับป่นปลาทู ป่นปลาดุกมันมัน ซอยใส่ลาบคงสิบ่ได้ดอก ได้อยู่หัวมัน แต่ว่าใบมันก็สิ ใบมันเหลือง ใบมันบ่งามพี่น้อง บ่พอสิซอยใส่ พู้น หนานข้างหน้าอีกก็แม่นเดะ แต่ว่าบ่ทันได้นั่นพี่น้อง พร้อมกันกับหนานข้างข้างนี่ล่ะ เพราะว่าปลูกพร้อมกันไล่ไล่กัน แต่หนานนี้ปลูกก่อนเขา มันก็เป็นหัวก่อน ปลูกไว้ท่าต่อแนวหน้าหนาว ปลูกบ่หลายดอกพี่น้อง ปลูกส่ำนี้ละ พอได้ปลูก บ่ได้ เพราะว่าสาวหม่องก็บ่ได้ปลูกขาย เพราะว่าสาวหม่องแต่ละปีก็ปลูกหลายเนาะ ช่วงนี้บ่ได้ปลูกขาย แต่ว่าช่วงหน้าหนาวนี่ปลูกขายอยู่พี่น้อง ถ้ามีผู้ใดสนใจก็สาวหม่องก็ขายไปอยู่ ยามมีพี่น้องมาหาก็ให้เพิ่นไปแหน่ บ่ได้ขายดอกพี่น้อง ให้ ให้เพิ่นซื่อซื่อนั่นล่ะ อืม อันนี้งาม นี่ ถ้าเราปลูกได้สามหัวแบบนี้ตลอดตลอดนี่หัวงามงาม ถ้ามันแตกเหง้าใหญ่หลายก็หัวบ่เท่ากัน หัวน้อย นี่ สาวหม่องตัดภาพมาอั่นตอนใกล้จะกู้เสร็จ ถ้าจะถ่ายให้เบิดแปลงเลย กู้เสร็จเทื่อเดียวเลย คลิปก็จะยาวโพดเนาะพี่น้อง สาวหม่องก็เลยอั่นเฮ็ดคลิปย่อๆสิบกว่านาที ให้พี่น้องสิเบื่อสิเบิ่งยาวโพด เพราะว่ากะมันก็รกหอมเนาะ อุ้ยหัวนี้งามพี่น้อง นี่ งามอยู่ อืม นี่ ชึบ นี่ เสร็จแล้ว อันนี้รอหุ่นหนาพี่น้องบ่ทันได้กู้ กู้บ่ทันได้ได้บ่ทันได้ลงหัวเพิ่งปลูกใหม่ คุมาใส่ น้องก็หัวพอดี แดดออกพอดี ตอนสาวหม่องกู้แดดบ่ทันได้ออก เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาไปวางไว้ให้มันแห้ง พอแห้งเดี๋ยวหัวเพิ่นก็สิตรงกว่านี้ เพราะว่าก็สิดูด มันก็สิดูดอั่นกินน้ำกับใบมัน ให้มันแห้งก่อนพี่น้องค่อยเราสิมัด อืม เต็มกระคุเลย เต็มกระคุเลย ก็ได้บ่หลายดอกพี่น้องหนานน้อยๆบ่ได้ปลูกหนานใหญ่ นี่ นี่หัวมันส่ำนี้ละพอดี บ่น้อยบ่ใหญ่ หัวพอดี นี่ งามบ่พี่น้อง ผักบัวเลยหรือว่าผักบัวแบ่ง ได้ส่ำนี้แล้วจ้าส่ำนี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาใส่กระคุไป เดี๋ยวเราสิเอาใส่กระคุไปยายไว้ ให้มันแห้ง นี่พี่น้องเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการกู้หอมมื้อนี้ ก็ฝากไว้นำเด้อจ้า ช่องสาวหม่อง Channel ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สาวหม่องนำเด้อก็มาฮอดช่วงสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้า คลิปหน้ากะฝากไว้นำเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า